สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Khemchira Chaiyasaeng ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2โรงเรียนแม่สายประสิทธิศาสตร์ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับบ้านสันโค้ง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วไปกันเลย
ใครบางคนเคยบอกว่ารักฉันมากมาย แต่พอนานไปทำไมจากรักกลาย
ลักษณะพื้นที่บ้านสันโค้ง เป็นพื้นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำกกไหลผ่าน ทำให้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำเกษตรกรรม พื้นที่โดยรอบหมู่บ้านจะมีนาข้าว ต้นไม้ เป็นพื้นที่สีเขียว มีบ้านคน และมีสถานที่สำคัญของหมู่บ้าน สถานที่แรกคือศาลหลักบ้านของหมู่บ้านสันโค้ง ศาลหลักบ้านคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจและความเชื่อของคนในชุมชน โดยมีความเชื่อว่าศาลหลักบ้านเป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองชุมชน มักจะมีการประกอบพิธีกรรมต่างๆที่ศาลหลักบ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคลและความเจริญรุ่งเรืองของชุมชน สถานที่ที่สองคือโรงเรียนบ้านสันโค้ง โรงเรียนบ้านสันโค้ง ตั้งอยู่เลขที่ 7 หมู่ 3 ตำบลศรีเมืองชุม อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย สอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ 8 ไร่ 50 ตารางวา ภายในโรงเรียนมีห้องเรียนที่สะอาดและน่าเรียน และบรรยากาศโดยรอบภายในโรงเรียนร่มรื่น มีสนามหญ้าที่ใช้ทำกิจกรรมต่างๆ และสถานที่สุดท้ายคือ วัดสันโค้ง ตั้งอยู่เลขที่ 90 หมู่ที่ 3 ตำบลศรีเมืองชุม อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย มีเนื้อที่ 4 ไร่ 2 งาน 60 ตารางวา พระประธานเป็นพระพุทธรูปเนื้อโลหะ และพระพุทธรูปต่างๆ 4 องค์ ภายในโบสถ์มีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงาม เกี่ยวกับพุทธประวัติ ซึ่งเหมาะแก่การศึกษาและเรียนรู้ หรือท่องเที่ยวเชิงธรรมะ จุดเด่นของบ้านสันโค้งคือ เงียบสงบ การสัญจรไม่วุ่นวาย และจุดด้อยคือห่างไกลจากตัวอำเภอ บ้านสันโค้งมีประชากรอยู่ประมาณ 782 คน 130 ครัวเรือน แบ่งเป็นผู้ชาย 380 คน และผู้หญิง 402 คน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและรับจ้าง โดยอาชีพเกษตรกรรมคิดเป็นร้อยละ 70 และอาชีพรับจ้างคิดเป็นร้อยละ 30 พิกัดหมู่บ้านสันโค้ง ตั้งอยู่ละติจูดที่ 20.3661356 องศาเหนือ และลองจิจูดที่ 99.9262856 องศาตะวันออก